โอ้โอ้
โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
มันออกไปใส่ละ
โอ้
พอแล้วพอแล้ว
ว่าแล้ว
มันของโบราณพี่น้อง
คุยกันเนี่ยโอ้
โอ้ย
เฮ้ย
นี่ โอ้ยขันข้าคุยเจ้าก็กินเบิดตัวตับมัน
จงให้แขกกันเลยเด้อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว สิจงไว้แล้วหรอกอืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะครับมื้อนี้มีโอกาสมาทางรัตนบุรีนะครับก็สวัสดีด้วยครับเด้อสวัสดีครับโอ้มื้อนี้มาพอกันอีกแล้วเนาะ
อ่า สวัสดีครับเออสวัสดีเออมาพ่อพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นว่า
จ่าศาสตร์เป็นมาหาพี่น้อง
มื้อนี้ได้เมนูหยังครับของผมของมักบ่ครับเนี่ย
เออ เพิ่นเด็ก เออของมาพี่น้องเออ
ของฝากไอ้นี่เพิ่นมาเพิ่นขน
อืม
นี่
มาให้นำ
ของแสบพี่น้องโอ้ย
<laughs> อืม
ได้ข่าวได้ข่าวว่ามักตับดิ
แสบ โอ้ยมักตับ
โอ้ได้ข้าวมักตับ
แต่ตับได้มาหน่อยเนี่ยพี่น้อง
อ
โอ้
ขอื
ม
ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ
บ่มันบ่หน่อยนะเนี่ย
เออ บ่หน่อยดอก
สำหรับผมก็จะฉาดว่ากำลัง
เออ
หน่อยวะ
เออ
กำลังแซ่บ
กำลังเสียบเนาะครับ
เออ
แต่เพิ่นว่ามันหน่อยเพิ่นนะ
เนาะ เอา
เออ
ผมซิมเจียวมั้งครับหรือผม
ซิมแก้วกัน
เอา
โอ้
เว้ยเจ้าล่ะ
เดี๋ยว
แนวแจกข้าวไปเจ้าล่ะเอาเอาเลยครับยายซิมมังเลย
อย่าฟ้าอย่าฟ้า
โอ้ยผมก็บ่พลาด
ผมผมผมค้นมาบ่หัวเป็นยังไงเด้อ
ซิมกัน ซิมแก้วกัน
อือหือ
ผมขาดบ่ได้ดอกคันคันว่าของสด
หือ เป็นไงครับ
เพื่อนใด
บ่ผ่านบ่ผ่าน
เอาคือวางสั้น
บ่ผ่านนี่คือหยัง
บ่ผ่านขาดบีขาดขมเนี่ยเดียวพี่น้อ้
โอ
โอ้ย
ง
เด
นี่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 เอา
โอ้
้ของ
มา
ยมาเลย
แท้เออ
ให้อยู่นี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 ่
โอ้ย
เอานี่ครับมักหน่อยมักขมหน่อยขมหลายเอาเลยครับเนี่ย อือหือ
โอ้
แต่จะมักเด้อแต่ผมมักทั้งที
ครับ
เอ้ย
เดี๋ยวผมจะช่วยถามด้วยนะ
แก้วอัน แก้วแน่นี่มันต้องขมบ่เลี้ยงพี่น้อง
เอา
ขมป่ะครับเนี่ย
อืม
เอาเดี๋ยว
เออ
เออหัวบีแท้พี่น้อง
เอาเอาผม
โอ้
โอ้ย
ผมก็มักขมอยู่แต่ผมมักจวดน้ำเอ้า
เฮ้ยเอาเลยป่ะครับเนี่ย
ไหนๆเพิ่นมาหอดสุรินทร์เพิ่นขนตัวนี้มาผมก็
อ่ะ
มา
เอาของดีสุรินทร์ต้อนรับ
เออ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเบิ่งน้ำลายเตียกเลย โอ้โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
มันออกไปใส่ละ
โอ้
พอแล้วพอแล้ว
ว่าแล้วครับ
โอ้ยอย่าว่าพ่อเถอะเว้ย
เออ
โอ้
หมดเนี้ยหมดเนี้ยมึงเลยเนาะ
หดเนี่ยซะก่อนแน่เถอะเว้ย
มา
เอ้ย
หดเนี่ยมันก็ผม
โอ้ย อื ม
มักย่องคักมึงเอ้ย
อืม โอ้
โอ้คมใจเอาเรื่องเลยเนี่ยซิมึงครับเนี่ย
ซิมกัน
เอา
ขาดแน่น้อยหนึ่ง
เฮ้ยยังขาดอยู่ครับเอา
โอ้ ย
ขาดแน่น้อย
เอาเบิร์ดอีกนะครับ
เอ้ย
เอาพี่เอาเบิร์ดอีกนะเนี่ย
จังหน่อยนะจังหน่อย
เสร็จแล้วหูมัน
อืม
บัดเนี้ยมันคือบ่ได้หายากเลย
โอ้ย บ่
เออนี่ยังสี่
นี่
โอ้
เอา
ย
เอาผมใส่ของ
เอา
จะแสบครับพี่น้องเอ้ย
ผมน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ผมผมใส่ใส่ผมหน่อยพี่
อ่าเออในในเน็ตแกล่ะ
เอา นี่เออเอ้ยพอแล้วครับพี่
โอ้นี่ละมัน
ตำนี้ก็ย่างเดาแล้ว
นี่อืม
ขันบ่มาขมจงไว้พี่น้อง
มา เออเกียร์เข้านะครับเนี่ยสำหรับจ่าชาติ
แก่ข้าว
เอาของดีสุรินทร์ต้อนรับจ่าชาติ
เออ
บ่ต้องว่าอะไร
เออบ่ต้องหลาย
ยก
เอ
โยก
อโยก น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย
โอ้
อ่าเออ
โอ้ย
ซอยจุพี่น้องซอยจุมา
เออ
กะ
เนี่ย
ของสดเนาะของสดเขาก็ต้องมีตัดไขตัด
เออของสด
ครับ
ข้าวมันออกมันยังถือถือกล้อง
ตัดไข่ตัด ข้าวพี่น้อง
อันนี้ของพี่ใหญ่เลยเนี่ยผมตั้งไว้ทั้งปากกับที่เขากันผมสิเรื่องมันขมแห้งหมดตัวนี้
เออ เออ โอ้ยขมเบาเลี้ยงพี่น้องขออนุญาตได้พี่น้องเลย
อืม
อย่าว่ากันนะพี่น้องเนื้อแก่เพราะว่ากินข้าวแสบไปซื้อดอก
พี่เอาในเนี่ยเฮาเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเฮาเอาเอาเอานี่ออกกันได้บ่
อืม
ครับเดี๋ยววางก่อนเนาะ
อืมวางก่อนวางก่อน
ลอยไปนำกินไปนำเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ เอาเสือนี่บ่โอ้ย
ผมมักเสืออยู่นะเดี๋ยวผมจะญาตตับกับพี่ใหญ่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปโลดแล้ว
มึงพี่น้องตอนเสือเดี๋ยวตอนนี้ว่าก่อน
ขออนุญาตด้วยครับผม
ไม่มันไม่มีหม่องช่วย
นี่เสียแท้
โอ้ย ล่ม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 
ไอ้
เอ้ย
เนาะครับขอบคุณเฉียงเหนือบ้านขอนแก่น
โอ้นี่เค้กเค้กเนี่ยพ่อคุณพ่อกำนันบ่
นะครับ เมียนครับ
โอ
โอ้ยน้ำลาย้
เออเพิ่
ย
ไหลเว้ย
นเพิ่นถามหาอยู่เด้อ
โอ้ยสวัสดีผ่านช่องจ่าชาติหาคุณพ่อกำนันกับ
อ่า
ครับ
คุณแม่กองเนาะ
อืม
คิดฮอดคือกันครับเดี๋ยวสิไปบุกร้อยเอ็ดอยู่
ไปไปพี่ต้อง
สิไปบุกเคียงบ้านขอนแก่นอยู่ไปยามไหนบ่ผิดหวังไปรอบนั้นก็โอ้เพิ่นจัดแบบอลังการเห็นเลย
ต้องไปเด้อ เดี๋ยว เอาตามพี่ใหญ่ก่อนเพิ่น
อ่า
บ่ไหวแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยน้ำลายไหลเนาะโอ้
เฮ้ย
อืม
เมืองแขกเนี่ยนะ
ข้าวเหนียวก็มีด้วยนั่นข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ครับ เออ
นี่ครับข้าวเหนียว
เขาเขาเหนียวได้อเขาเหนียวได้อ
ข้าวเหนียวมัน
ข้าวเหนียวไหมสุรินทร์
ผักมีหลายแนวพี่น้อง
เอาตับนี่ละพี่น้องนี่นี่เอา
เดี๋ยวกินตับเมืองแขกเนี่ยเด้อเมืองแขกเนี่ยเด้อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวได้จะเฝ้า
เอาเอาเลยพี่ใหญ่เอาเลย เดี๋ยวผมจะช่วยเสือไปน้ำเนี่ย
รอบมือก่อน
แต่ละโอ้ยนี่นี่สวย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 ยาวแล้วมั้งมี
ใช่แต่โอ้ยของแท้ข่อยมา
คนละถ้วยคนละถ้วย
นะครับ
ของแท้ข่อยมา
คนละถ้วย
อืม
โอ้
ผมกับ
พี่น้อง โอ้ยเจ้าจะปีนตับข่อย
ไม่
โอ้ยเนาะตับแห่งหน่อยเนาะ
อือหือ
โอ้ยหยาดเพิ่นก็บ่ได้โอ้ยน้ำแน่ตัวเอง
อือหือ
อืม พี่น้อง
อืม โอ้โอ้ผมมีดีเลย
โอ้ย ผมมาเลี้ยง
เรื่องไหนครับผมบ่
อือหือ
โอ้ พี่ พี่ได้ยินข่าวไป พี่น้องพี่น้องมันคอมเมนต์มาว่า
ว่า
เบิ้งเบิ้งมาหลายช่องแล้วมีช่องอีเอียบเสียบช่องใจหัดมีดมีดบ่ใครคม
เนี่ย
<laughs> มียันเมีย
มีดยันเมีย
มันของโบราณพี่น้อง
คุยกันเนี่ยโอ้
โอ้ย
เฮ้ย
นี่
อืม
โอ้ยขันข้าคุยเจ้าก็กินเบิดตัวตับมัน
อืม
จงให้แขกกันเลยเด้อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว สิจงไว้แล้วหรอกอืมื
อ ม
ข่อยมักตับเนาะ
อืม
รถแต่ตะวันเนาะ
โอ้เสือ เสือร้องไห้
หึ
มีดบ่เขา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 อยู่ครับท่านท้าบอกเสียเพิ่นเล่นซื่อ
เขาอยู่
โอ้ผมอยากจ้างเนี่ยเด้อ
โอ้จางบ่ครับ
จางอยู่บ่เอาเอาไม้ข่อยนั่นแหละข่อยจาง
นี่
นะผมก็ว่าจ้างคือกั้น
กันโอ ย
เออ
โอ้
ปากเดียวกันพี่น้อง เพิ่นมักจางข่อยก็จางคือกันแต่ว่าขมข่อยบ่ถี
มีดหน่อย อืม
พี่น้อง
โอ้
โอ้
ว่าเขานำดีกว่า
ไม่
เบิ่งเสียของไห้เป็นจังไดพี่น้อง
ไม่จงให้ผมได้ด้วยครับ
โอ้ยเดี๋ยว <laughs> เจ้าใหม่นี่ดอกตอนสุดท้าย
บ่ถาแขกเจ้าของช่องก็จริงแต่เป็นแขกก็ต้องเมืองแขกนะเด้อพี่ใหญ่
อืม
อืม
โอ้ เห็นพี่ใหญ่เป็นพายเห็ด
โอ้โอ้
อืม
อือหือ
โอ้เสียบ เหนียวหอมนุ่ม
เหนียวหอมนุ่มบ่ครับ เสือร้องไห้
โอ้
อืม ยำขาดบ่หน่อยเนาะพี่
อืม ได้เขาโก้เลยป่ะ
โอ้ย ลงเยอะ
แขก แขกบ่ทันได้จะคำอยู่
บ่
เอา
อืม เราเป็นคนมาเยือนต้องให้เรากินที่หลังพี่น้อง
ครับ
อืม
เออ
เราหน่อยอายุหน่อยกว่าที่
อายุหน่อยกว่า
อันเนี้ยเป็นข้ออ้างของเขา
เอา พี่ ไม่เอายังไงล่ะพี่เนี่ย ผมก็บ่ทันได้กินน้ำมูอยู่
โอ้ยกินรส
เอา ผมเอากันนะครับเนี่ย
เออ
อืม พวกเขาหอนเลย
ครับ
นอนเนี่ย
เสือมาเลยครับเสือ
น้ำจิ้มขมพี่น้อง
แล้วแซ่บเลยครับ
อืมหิวเขาจนเราสั่นหมดเลย
ชิมมึง อืม โอ้แซ่บ
อืม
อย่า
โอ้ย
โอ้ยไปมักไปรอยตับข่อยพี่น้องเอ้ย
อืม
จังได๋เป็นรอยตับข่อย
คันหมอญาติบ่ได้กินได้ตับเพิ่นเนี่ย
ว้าย ของแสบเนาะของหมัก โอ้ อืม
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 ตับหวานนี่เลย
บ่ได้หรอกพี่น้อง
อืม
แขกเนี่ย
โอ้
นะเดี๋ยว เพิ่นจะเอาที่หลังดอก
อืม ของมากันแล้วเนี่ย
โอ้ ของหมักคือตับพี่น้อง โอ้ยจุยพี่น้อง โอ้ ข่อยมักก็ดีพี่น้องโอ้
โอ้
เอาหนึ่ง
โอ้ยพันที่หลังสามเหยียบ
พันพัน ลองมือกรอบป่ะ
อืม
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 เมาหรอป่ะ
อืม เว้ย
เบิ่งแล้วพี่อีน่าจะหู้ใจกว่า
อืม
เนาะพี่เนาะ
บ่เข้าเด้
ครับ
ตัวนี้จงไว้จะ จงไว้จะสาดได้บ่
งานบ่
โอ้
เอา
จังได้ก็ขอแต่คนละเครื่องละ
สิจงหรือสิขวา
ขอ
อืม
ขอให้เพิ่นเครื่องหนึงข่อยเครื่องหนึงพี่น้อง
อ๋อ
โอ้นี่
โอ้แซ่บแซ่บ
ตัวนี้ล่ะ โอ้ย นี่
ไผว่าจงให้เพิ่น
ขอ ขอเพิ่นได้ซ้ำนี่พี่น้อง
อืม
อืม
โอ้ย
เนาะเจ้าก็เนาะบ่เมืองแขกเมืองไทยแขกเลยเนาะโอ้
อืม
ว่าแล้วข่อยกินน้ำนะซั่น
อืม
บ่สิซอยให้จ่าชาติเพิ่น จ่าชาติเพิ่นบ่ได้ตับอยู่ เอาคนละครึ่งก็ได้จ่าชาติ
โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อืม
อืม กินแซ่บ
โอ้ยขอแห้งไปเลย
น้ำจิ้มก็แซ่บพี่น้อง ขมดี
อืม
จะง่วงหาหยังเนี่ย
นะ
ง่วงหาหยัง
อืม
สิง่วงหาตับอีก สิได้ได้มันอืม
มันเบิดแล้ว ยังตีไปขาวอีกหรือเปล่า
เอา
อืม
ตามหมดแล้วครับเนี่ย
เฮ้ยเบิดแล้ว
ไม่ อุ้ย
โอ้ย
ว่าผมท่านได้ยินในค่ำอยู่
ดูแลพี่ใหญ่เนี่ย
อืม
บอกเลยเจ้า
เอา ตามมาได้ดีป่ะครับเนี่ย
เออเบิดแล้วตับ
เจ้าจะมึงแขกในเด้อเจ้าไว้นะ
คอยคอยอันคอยเบิ่งอยู่แต่ว่าเจ้าเอาไปกินเพิ่นมัน
อืม
อืม
เดี๋ยวมันหล่นอยู่นี่อาจารย์เนี่ยเอา
อืม
เออยังอยู่ อืม
แรงก็จะดีเลย
อืม
ผมเหลือตอนหนึ่งพอดี
เอ้ย
ก็พอดีเหลือตอนหนึ่งผมคำหนึ่งพอดีเลย
ตรงไอ้เจ้าชาติได้น่ะเจ้ายาได้พี่ใหญ่
อืม
เดี๋ยวผมกินเสือก่อน
อันไหนเป็นเสียโอ้เพิ่นมักเสียนะโอ้ยคอยมักตับ
นั่นนั่นนั่นอุ้ยอุ้ย
โอ้ยมักตับตอนเดียวพี่น้อง
บอกว่าให้ โอ้
โอ้ย ขอเด้อ
เอา
ขอขอ
ขอกะสิได้ให้ตัวครับ
ขอ
เออโอ้
บ่บ่บ่ยังพี่บ่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวไปจุ้งไม่เป็นโตเลยนี่
นี่พี่น้อง
นั่นแล้วนั่นว่าให้
อืม
จ่าชาติ
อืม
จะได้จุ้งมาเป็นตัวให้เพื่อนละบัดนี้โจกเอาแต่ตับ
อืม
โจกเอาแต่ตับแล้วก็ปล่อยไปกินหญ้าให้เขา
โอ้มันแซ่บไหมตับไหม
สำคัญตายเรื่องตัวนี้ผมบ่ได้กินทอดตับ
อืม
โอ้ยมีจานเมียดีละ
อืม
ให้ดวงนั้นอยู่ไหน
อืม
ดวงดำน่ะอืมนั่นนะครับขอบคุณครับ มาไหม
อืม
เนื้อเป็นหอมดีไหม
อืม
แซ่บเลยมื้อนี้
ตัวนี้จ้งไว้ยัง
ตับเหมือนรู้ใส่ไข่หลังเลยบ่ครับ
ไข่หลังแล้วบัด สมๆเลยน่ะ
จงไว้บ่บัดนี้จงให้น้ำบ่
ไข่หลังมันเสื่อมสมพี่น้อง
เอาอีหลีนะใครหลังมันสมอยู่นะ
เออมาสม
ต้องลองแล้วกัน
อืม พี่น้องไข่หลังมัน
โอ้ ได้ได้สีแล้วตับนะ ตัดให้ดอก
ความความตายตับตับตัวพี่ฮะ
ตับให้ เสือมันผม มากินเด็ดๆมันไม่ได้หิวดี
อืมแซ่บ กินมั้งนี่ ตัวนี้แซ่บ
แม่นอยู่บ่
หอมอ่ะ หอมแซ่บ
เอาเสือก่อนมักเสือ
ชิมเราจะมาของเสีย ของเสีย
เสือเสือ
เสือเสือ
ของเสีย
อืม
ค่อยมัก แบบนี้พี่น้อง
อืม
แซ่บ
กระเทียมกระเดียวเด้อ
มีดเขาวะครับเนี่ย
พอดี
ฮะนี่ มีดคมบ่
บ่เท่าใด
ก็ท่านเอาไปทำนี่ก่อนเพียงไปฝนมีดก่อน
มันบ่
ครับ มีดมัน เขาไปฝนมีดเข้าเพียงเนาะ
บ่ค่อยเข้าเนาะ
แม่น พี่ไอ้เดี๋ยวสิเบรกไว้ก่อนนี่เนี่ยโยโย่ก่อนได้บ่ คันบ่ออกช่องใจหักไปออกช่องเยียบเสียบเดี๋ยวนี้
เออ
ไปฝนมีดก่อนเนาะ
เออ
เออ หึส่งแขก
ส่งแขก
อืม
ของที่สุรินทร์
เอาพี่น้องเอา
ตามปัญญโยผมกำลังแสบผมเอาอีกก่อน
เออ ของที่นี่แห้ง
อืม
อย่าวางอย่าวางเลยพี่ไป
ได้ดีกว่าเจ้า
เอานี่จังหน่อยดิ
ฝนมีดก่อนเลย
อืม
พี่ไอ้ไปฝนมีดก่อนเนาะ
เออ
มีดมีดบ่คมไหม
แล้วถ้ากะแสบกับพี่น้องทำนี้ก่อนเนาะ
ครับครับ ก็ว่า
ไปตอนในช่องเอียบแสบแล้ว
ไปฝนมีดก่อน บ่เข้าอีกดิ อย่าวางแค่นี้เลยพี่เด้อ มีดบ่คม
โอ้แซ่บ
ย่านย่านเมียมันน่ะพี่ก็มีดก็บ่ฝนมีดฝนอย่างเนี้ย
เขาเกิดเกรงใจ
เกรงใจ
แม่น
อันย่านบ่ย่านหรอกเนาะ
อืม
ให้กลัวให้กลัวมันใจมันไม่กล้าเด้
โอ้
อืม
บอกคำเดียวเท่านั้นล่ะ
ครับที่เหลือ
เขาบอกเหมือน
<laughs> เอาพี่ไอ้เดี๋ยวโยโยโยวันโยวันจงไปอันเดี๋ยว
โอ้
ขันพี่น้องมาบ่ท่านก็ไปเบิ่งช่องเยียบเสียบด้วยพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวไปผลมีข้าววัน
น่ะ
เอาสำหรับมื้อนี้จากลาพี่น้องนี่ขอบคุณเยียบเสียบนะครับขอบคุณพี่ไอ้เอาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เออ
เอาเลย
เออสวัสดี
เพิ่นเฝ้าเพิ่นเฝ้า
เอาบ๊ายบายเดี๋ยวผลมีก่อนมันมันมันน่าสิเคลือกพี่น้องบ๊าย
เนาะ เออ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บายครับ ครับ